โมเมนต์น่ารักน้องปีใหม่มาเล่นกับคุณพ่ออย่างสนุกสนานรวมถึงอาภูผาด้วย เผยคลิปความน่ารักน้องปีใหม่ ได้เจอกับคุณพ่อสงกรานต์ก็จะมีโมเมนต์ความน่ารักแบบนี้ คุณปู่เห็นแล้วก็ยังต้องถ่ายคลิปเอาไว้ บอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งสวยเลยทีเดียวจ้าสำหรับน้องปีใหม่ลูกสาวของแอฟทักษอรกับคุณสงกรานต์เตชะณรงค์ถ้ามีโอกาสก็มักจะมาเล่นบ้านคุณปู่และคุณพ่อรวมถึงคุณอาภูผาเป็นประจำล่าสุดเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา คุณปู่ไพวงษ์ได้เผยคลิปและภาพขณะที่ครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้า และนอกจากนี้ยังมีคลิปที่น้องปีใหม่กำลังเล่นกับคุณพ่ออย่างสนุกสนาน โดยคุณปู่ได้เขียนแคปชั่นว่าไม่เจอกันนาน พอเจอกันก็สนุกแบบนี้แหละ เอาเป็นว่าเราไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ